สบายดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนวันนี้พบพ้อช่องบ่าวแก้วบ่าวลาวพี่น้องที่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้องมาย่างปลาขอพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเสียงนกอยู่ในป่าพี่น้องอย่าปากแห้งพี่น้อง นี่ย่างปลานี่ นี่ ปลาคอเดี๋ยวสิมาดังฟืนก่อนพี่น้องดังไฟก่อน สิมาย่างแบบธรรมชาติ ของตามป่าตามดงนะพี่น้องเดี๋ยวมามาเบิ่งตอนต่อไปเดี๋ยวหาฟืนก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องหาฟืนไว้ได้มาแล้วพี่น้องนี่สิมาดังไฟเลย นี่แหละดังมองนี่เลยพี่น้อง นี่ที่กวาด เอาดินออก เฮ็ดมองดังไฟ ย่างปลาคอพี่น้อง ถ้าท่านใดเข้ามาเบิ่งใหม่คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแก้วด้วยพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ ให้ได้รับชมคลิปธรรมชาติมากขึ้นพี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ด อยากซื้อแบบมาย่างปลาในในดงในป่าพี่น้อง เพราะว่าข้างหลัง ร้านมันก็จะเป็นป่า เป็นดงพี่น้องก็เลยสิมาอัดคลิป เดี๋ยวฟันปืนก่อนพี่น้องดังปืนก่อนเดี๋ยวมาก่อไฟกันพี่น้อง ก่อนที่ได้กิน ปลาคอย่าง ธรรมชาติพี่น้องเว้นเรื่องง่ายเด้อพี่น้อง ย่านไฟไหม้ป่า แต่ว่าเด็กๆคันว่าเข้าป่าเข้าดงกับ บ่ควรที่มาดังไฟแบบนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าเราต้องควบคุมไฟ ย่านมันไฟไหม้ ลุกลามเลยพี่น้อง แล้วก็เราก็ต้องมอดพร้อม อันนี้ก็บ่แม่นอยู่ในป่าในดงลึกเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านเลยพี่น้องแต่ว่ามันเป็นป่าก็เลยอยากถ่าย ให้พี่น้องได้ชมแบบธรรมชาติเสียงนกเสียงล่า ฮ้องพี่น้อง เดี๋ยวมาดังไฟครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง กำลังดังไฟพี่น้องเดี๋ยวมารับชมเดี๋ยวสิย่างปลาพี่น้อง เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยพี่น้อง อันดับแรกเราดังไฟเราต้องกวาดใบไม้ออกก่อนพี่น้องเพราะว่ามันจะติดง่าย ถ้าเรากวาดออกเบิดเลย นี่พี่น้องไฟกำลังลุก เดี๋ยวจะมา เฮ็ดมองยากพี่น้อง อยู่ในป่าอเมซอน มีทั้ง อาฮิน่าแล้วก็ ตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยพี่น้อง มีหลาย อยู่นี่มีหลายพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้มันเป็นบึงน้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดหม่อง ย่างปลากันพี่น้อง แบบธรรมชาติวิธีเฮ็ดหม่องย่างปลาพี่น้อง เราต้องตัดแบบเป็นงาจังซี่แล้วก็ เฮ็ดให้มันแหลม แล้วก็ปักลงดินพี่น้อง นี่เฮ็ดแหลมจังซี่ แล้วก็ปักลงดิน มันสูงโพดว่ะพี่น้อง นี่พี่น้องหาไม้ที่เราจะเสียบปลาคอ ต้องหาแบบไม้ที่มันมันบ่เบื่อหรือว่าไม้ที่แบบ มันบ่มีพิษเด้อพี่น้อง แล้วก็เอามาใส่จังซี่ ใส่จังซี่แล้วก็หมุนนะพี่น้อง อย่างในแนะนำไปหาไม้แบบบ่มีพิษ แต่ว่าอันนี้ก็บ่าวแก้วก็มีความรู้แล้วอันนี้ไม้ชนิดหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหมองเสียบปลาคอก่อนพี่น้อง สิมักปลาคอ มันสูงโพดพี่น้อง ก็เลยต้องตัดลง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนท้องวาบวาบฮ้อนท้องวาบวาบพี่น้อง เฮ็ดหมองกินธรรมชาติพี่น้อง ใจมันมากพี่น้อง เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานะพี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อคนติดตามพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแก้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิออกป่าก่อน นี่เฮ็ดแล้วแหละไม่เสียบ นี่ไม่เสียบ ไฟกำลังลุก ทำการเสียบครับพี่น้อง ทำการละอันอันนี้เราต้องล้างก่อน ไม่นั้นมันคาว แล้วก็ไม่สะอาดด้วย เดี๋ยวจะมาเสียบ เอาโดยที่บอเอายังออกเลยพี่น้อง เสียบแบบกินแบบธรรมชาติ นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาว่าเบิ่งใกล้ๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันฮ้อนพี่น้อง ไม่อยากเอาเข้าใกล้ปานใด เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันสิระเบิด อ่า เดี๋ยวมาเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวสิมีการตำแจวอีกพี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติ อย่างในป่าในดงพี่น้อง เห็นบ่ สุดยอดครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อย่างธรรมชาติ ฟืนธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง ใส่มันสุกเลย ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อพี่น้อง หาเอาเท่านี้ นี่พี่น้องเครื่องปรุงแก้ว อันนี้ปลากำลังย่าง อันนี้ผงชูรสหรือว่าเป็นนัวพี่น้อง แล้วก็มีช้อน มีกระเทียมทำน้ำพริก อ่าซีฟู้ดพี่น้อง มามา อันนี้พริก ไว้นี่พี่น้องมันฮ้อน ไว้นี่บ่ได้มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนมันร้อนครับ อันนี้น้ำปลานะครับผม นี่น้ำปลาพี่น้อง ต่อไปก็เกลือนะครับ ใส่เกลือด้วย ว่างไว้นี่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันฮ้อน จากสีว่างใส่เนาะ วางใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมันฮ้อน พอมีไฟพร้อม เดี๋ยวสิมาตำกันเลยพี่น้องแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือโครก จัดมาชุดใหญ่พี่น้องชุดโต อลังการ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ฉากนะครับ ฉากตำ ฉากเนี่ยเอาไว้ไกลพื้นก็ได้ ย่างแบบ ธรรมชาตินะครับผม ไม่ต้องเห็น มือกล้องหรือว่าเจ้าของช่องก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราทำการ อันนี้ถ้วยใช้แจวนะครับนี่ใช้แจว ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวนะครับนี่มะนาวมาด้วย อ่าได้สิมาตำเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็มีไอ้ยังเนี่ย น้ำตาลบ่ได้มาชิบหายเลย บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ต้องใส่ ขั้นตอนแรกก็คือ ตำพริกก่อน เดี๋ยวเด็ดพริกก่อนพี่น้องผมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทำการตำพริกก่อนพี่น้องยังบ่แล้วบ่เทื่อ อืมอาหารพี่น้อง เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้อง แล้วก็กินกลางป่ากลางดงก็แซ่บพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวตำพริกก่อนพี่น้อง ยังบ่สุกพี่น้องมันกำลังสุก กำลัง เดี๋ยวสิตำแจ่วพี่น้องยังบ่ได้ตำบ่เทื่อ ใส่ผงชูรสหรือว่าเป็นนัวนะครับ ลื่นน้ำตาลพี่น้องเอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่มัน อืมใส่เกลือนะครับ เดี๋ยวก็เราใส่น้ำปลาอีกพี่น้อง ทีนี้ก็ทำการตำ ลื่นน้ำตาลโอ้ อืม เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตาเด้อ หาน้ำบ่มีเด้อท่านี่ เห็นว่าพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเสียงนกฮ้อง กำลังสิสุกพี่น้องเดี๋ยวฟังเสียงนกฮ้อง เห็นบ่พี่น้องมุมสูงบัดนี้มุมสูง กำลังสิสุก อ่านี่มันไหม้แล้ว ทีนี้เราจะปรุง ใช้ มะนาว กลิ่นหอมทั้งนี้แล้วพี่น้องนี่พี่น้องแจ่วซีฟู้ดเสร็จแล้ว แต่เสียดายว่ามีน้ำตาลพี่น้อง แจ่ว กินปลาคอพี่น้อง นะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะสุกแล้ว มากินเลยเลยพี่น้องวันนี้แล้วแล้ว อ่า เป็นจะได้ปะเนี่ย อืม อืม แซ่บ กินกลางป่าพี่น้อง อืมสุกหรือเปล่า อืม แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้อง มามาพี่น้องป้องปลายมากินกันเด้อนี่ เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง มาพี่น้อง ชงเขาว่ากินกลางปลา อืม อืม แซ่บ ขี้มันบ่กินเนาะพี่น้อง อืม แซ่บ อืมอืม แซ่บหลายพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวเลยพี่น้อง นาทีครับ สิบแปดนาทีครับ อ่ะพี่น้องสิลำล่าแล้วพี่น้อง มันหลายแล้วมันหลายนาทีแล้ว ให้พี่น้องมาเบิงมาชมธรรมชาติได้ชื่อพี่น้อง เบิงติดต้นจนจบเด้อพี่น้อง แซ่บ